เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆบรรยากาศชิลๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ วิวทุ่งนานะครับ หลังนี้วิวทุ่งนาด้วยวิวทุ่งนาภูเขา พื้นที่1ไร่3งาน47ตารางวา เกือบ2ไร่ครับขาดอีก ประมาณ53ตารางวาได้2ไร่ครับ1ไร่3งาน47ตารางวา ภายในมี3ห้องนอนครับ2ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัว การเดินทางก็สะดวกสบาย 10 กิโลเมตรจากวัดเขาใหญ่ ใกล้โรงเรียนธีรธาดาครับ เหมาะทำบ้านสวนวัยเกษียณครับ อยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจสบาย ติดถนนลาดยางครับ ถนนลาดยางในชุมชน ไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตครบเลย เจ้าของขายเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย เปิดราคามาที่ 1,850,000 บาทเท่านั้นครับ บ้านสวนวิวทุ่งนาวิวภูเขาสวยๆ น้ำไฟพร้อมอินเทอร์เน็ตครบ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะครับ ถูกต้องปลอดภัยหายห่วง แปลงนี้อยู่จังหวัดพิษณุโลกครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ สนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ ต่อเจ้าของได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ